สวัสดีครับ พาลองทำ Channel นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ แปลเพลงไทยอีสานนะครับผมให้เป็น ภาษาไทยกลางนะครับ มาดูกันว่าวันนี้เราจะมาแปลเพลงอะไรนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาแปลเพลงของก้องห้วยไร่นะครับไสว่าสิบ่ถิ่มกันนะครับผม ไปเริ่มกันเลยครับ
ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป
รักกันมาตั้งนาน ไม่มีวี่แววที่จะเลิกลากันเลย ไม่มีวี่แววที่จะมี ความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น
ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไงแล้วจังใดคือมาเป็นลายตา
ตั้งแต่ถนน ยังเป็นถนนฝุ่น อยู่ แล้ว เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึง ทำไมถึงมีการเปลี่ยนแปลง ทำไมถึงมี ทำไมถึงต้องมา เปลี่ยนแปลง ร้างรา
สิบสี่ห้างหรือเศร้าสี่ห้างสิจับมือกันอย่างว่าสั้นว่า
ไม่ว่าจะเป็นสิบปัญหา ยี่สิบปัญหาอะไรที่ถาโถมเข้ามา เราสัญญากันว่าเราจะผ่านมันไปด้วยกัน
หัวใจโซยน้องบ่หัวซาบัดสิว่าเอาไปกันบ่ได้
ทำร้ายสิ่งต่างๆที่เข้ามาทำร้ายจิตใจเรา เราจะผ่านมันไปด้วยกัน แต่สุดท้ายแล้วทำไม ทำไมน้องถึงได้มาเปลี่ยนแปลงและมาพูด ว่าเราไม่สามารถไปด้วยกันได้
ใส่ว่าสิบ่ทิ
ไหนบอกว่าเราจะไม่ทิ้งกัน ไหนบอกว่าเราจะมีกันและกัน ไหนบอกว่าเราจะรักและดูแลกัน และรักและดูแลกัน ไหนว่าจะไม่ทิ้งกัน ไหนว่าจะมีกันและกันตลอดไป น้ำตาไหลออกมา หลั่งไหลออกมา เพราะแฟนมีใจโลเล ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าความรักจะมาพังทลายลง น้องช่างไร้ค่าเสียเหลือเกิน จะทำยังไงในเมื่อหัวใจเราไม่พร้อมที่จะยอมรับมัน แต่ยังไงก็ต้องทำใจ ขอวันนี้ขอร้องไห้ซะเถอะ ร้องไห้ให้กับคนที่ลืมสัญญา ไหนว่าจะไม่ทิ้งกัน ไหนว่าจะมีกันและกันตลอดมา ไหนว่าจะรักและหวงแหนกัน ไหนว่าจะไม่ทิ้งกัน ไหนว่าจะมีกันและกัน
สิมีแค่
ไหนว่าจะไม่มีแบ่งใจเป็นสอง ไหนว่าจะมีแค่เราสองคน
ทวงสัญญา ของข้าจนจอย
ขอทวงสัญญาของเราทั้งสอง
ไปจอยบ่หวนคืนมา
แต่น้องก็หนีจากไปและไม่หวนกลับมาอีกเลย
ใส่ว่าสิบ่ถิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกัน
ไหนว่าจะไม่ทิ้งกัน ไหนว่าจะมี กันและกันตลอดมา
ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
ไหนว่าจะรักและดูแลกัน ไหนว่าจะดูแลกันตลอดไป
ใส่ว่าสิบ่ถิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกัน
ไหนว่าจะไม่ทิ้งกัน ไหนบอกว่าจะมีกันและกัน
ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่
ไหนว่าจะไม่แบ่งใจ ไหนว่าจะมี แค่เราสองคน ตลอดไป
ใส่ว่าสิบ่ถิ่มกัน
ไหนว่าจะไม่ทิ้งกัน
ใส่ว่า สิบ่ถิ่มกัน
ไหนว่าจะไม่ทิ้งกัน ไงล่ะ <laughs> โอเคครับผม เป็นไงบ้างครับ พอเข้าใจไหมครับ <laughs> บางทีก็ฟังไม่ทันนะครับ มันจะเป็นประโยคยาวๆนะครับ แต่คร่าวๆภาพรวมนะครับ ก็จะบอกเล่าเรื่องราวของคนหนุ่มคนสาวเป็นแฟนกันนะครับ สัญญิงสัญญากันไว้ดิบดีนะครับ ว่าจะ อยู่ด้วยกันจะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับ แต่พอมาวันหนึ่งฝ่ายผู้หญิงก็มาบอกว่าเราไปกันไม่ได้นะ โดยที่ไม่ได้ให้ให้เหตุผลอะไรอีกเลย แค่บอกคำว่าเราไปกันไม่ได้นะ ผู้ชายก็ช็อก อ้าวไหนสัญญากันไว้แล้วไงว่าจะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆไปด้วยกัน ก็เลยคร่ำครวญไปบอกว่า ไหนไหนไหนที่บอกว่าจะไม่ทิ้งกันไง ไหนบอกว่าจะอยู่ด้วยกันไง อะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็ อยากก็ขอร้องไห้ให้กับเธอที่ไปแล้วจะไม่กลับมาหาอีกแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นเพลงที่โด่งดังมากๆนะครับ เพลงนี้นะครับ โอเคครับผม ชื่นชอบกันไหมครับ <laughs> หากชื่นชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับพาลองทำ Channel นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วย แล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับ แปลเพลงไทยอีสาน คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ